นี่ครับเราพามาดู การขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับ สังเคราะห์แสง มีสังเคราะห์แสง ผ่านไปได้สองอาทิตย์นะครับที่เรา ผสมหัวเชื้อขยายนะครับเรา ขยายหัวหัวเชื้อได้สองอาทิตย์ แดง กันหมด มีขวดนี้ครับที่ยังไม่แดง ขวดเดียว แล้วก็ใกล้แล้วครับ แต่ตัวอื่นแดงหมดแล้ว ขวดใหญ่ก็แดง เดี๋ยวเรายังมองไม่เห็นภาพเราจะย้อนไปดู ตอนเรา ผสมขยายหัวเชื้อให้ดูนะครับ ว่ามันได้ผลแค่ไหน หลังจากขยายไปแค่สองอาทิตย์ แดงหมด ตอนนี้เราก็มาเขย่านะครับตอนเช้าเราก็ รถเข็น เราก็รถเข็นเขย่าเลยนะครับ ทีเดียว แดงเกือบทุกขวดเหลือหนึ่งขวดที่ไม่แดงแล้ว เดี๋ยวย้อนไปดูครับตอนขั้นตอนการ ขยายหัวเชื้อนะครับ สวัสดีครับ จากช่อง free เกษตรนะครับเกษตรแบบบ้านๆ วันนี้เราจะมา ทำการขยายหัวเชื้อนะครับหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ นี่น้ำน้ำเปล่าที่เราทิ้งไว้ในในถังไว้รดต้นไม้ นานนะครับก็ ใส่แล้วมีหัวเชื้อ จะมีผงชูรสนะครับน้ำปลาน้ำปลาปลาร้า แล้วก็ไข่นะครับตัวหลัก เดี๋ยวเราจะปอกไข่อันนี้เราก็ใส่ยังละช้อนก็ได้นะครับเป็นเปลือกไข่ที่เราไปตำมาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราจะใส่ไข่กันประมาณ มันลูกเล็กนะครับผม ก็เลยจะทำสักหกลูก อันนี้เราก็เก็บไว้ไป ใช้ต่อ ทำปุ๋ยต่อไปนะครับ ถ้าทำไม่หมดเดี๋ยวเราก็ หาขวดใส่น้ำเพิ่มนะครับใส่ เราจะใส่จนหมด ไข่ ผงชูรสก็ ประมาณหกช้อนนะครับ ก็ไข่หกฟอง ช้อนไม่เต็มนะครับเท่านี้หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก ปลาร้าก็หกนะครับ หนึ่งต่อหนึ่งนะครับเราทำหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก น้ำปลาก็หก อาจจะไม่ถึงนะครับเพราะว่าเราใส่น้ำปลาร้าไปเยอะแล้วอันนี้สักสาม ก็ได้ ขวดมันเล็กนะครับ ออกน้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเลยนะครับหก หนึ่งต่อหนึ่ง คนให้เข้ากันนะครับ ให้เข้ากันก่อน ไปทำหัวเชื้อ จุลินทรีย์ครับสังเคราะห์แสงนะครับ เราเป็นรดต้นไม้แล้วก็จะทำให้ดินร่วนซุยดีนะครับ พืชเราก็จะแข็งแรง เติบโต ประมาณถ้าเราขยายแบบนี้ประมาณสองอาทิตย์นะครับมันก็จะเริ่มแดงขึ้น แต่ถ้าเราไม่มีหัวเชื้อเราก็ทำแบบนี้ใส่ไปเลย ก็ได้แต่มันจะใช้เวลานานกว่าจะมันจะเป็น หัวเชื้อนะครับ นี่ครับ เรามาเสร็จแล้วเราก็ใส่ ขวดลิตรนะครับขวดนี้มันประมาณลิตรครึ่ง นี่ ขวดตัวนี้สอง สองลิตรตัวนี้ลิตรครึ่งนะครับ ตัวนี้ลิตรยี่สิบ ตัวนี้หกลิตรนะครับหกลิตรเราก็ใส่หกช้อนนะครับตัวใหญ่นี่นี่มาดูตัวนี้ หกลิตรนะครับทางน้ำตัวนี้ เราก็ใส่ใส่หกนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้สองลิตรก็ใส่สองช้อน อันนี้ลิตรครึ่งก็ตีไปสองเลยก็ได้ครับ ทำง่ายๆใช้เองที่บ้านนะครับ ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ย รดต้นไม้ ใส่หมดหรือยัง ใส่หมดแล้วเนาะ ใส่หมดแล้วเราก็ เอานี้โรยใส่นะครับไม่ได้ใช้ช้อน ใส่พอประมาณนะครับ แล้วแต่จะใส่เยอะใส่น้อยก็ได้ เราไม่มีที่ตวงครับมันหก ตัวนี้เยอะหน่อย ดินก็ร่วนซุย รากแข็งแรงแล้วต้นเราก็จะแข็งแรงตามไปด้วยนะครับ ใส่เปลือกไข่นะครับเราบดตำมาแล้วครับเปลือกไข่ก็เพิ่ม แคลเซียมนะครับเข้าไป ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราจะหาขวดมาใส่เพิ่ม ให้มันเต็มนะครับ ทีนี้ก็ปิดฝานะครับโอ้ยยังไม่ ยังไม่ผสมหัวเชื้อนะครับ หัวเชื้อเราก็เท กะเอาเลยนะครับ นี่ เราไม่ได้ตวง ใส่หัวเชื้อเยอะมันก็ยิ่งเป็นเร็วนะครับ แล้วก็กะกะเอา อย่างน้อยก็ต้อง สองช้อนนะครับ ขวดใหญ่ก็ใส่เยอะหน่อย ขวดใหญ่นี้ก็ใส่เยอะหน่อย หกลิตร นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาเขย่านะครับ เขย่าแล้วเราก็มา ใส่รถเข็นไว้ตากแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตากแดดไว้ตอนเช้าเราก็มาเขย่าทุกวัน ทีนี้มันมีจำนวนมากเราจะเขย่าทีเดียวคือเข็นรถแบบนี้เลยนะครับนี่การเขย่าเรา ไม่ต้องมา เขย่าทีละขวดนะครับ ใส่รถเข็นไว้แล้วก็เขย่าพร้อมกันเลย นี่ครับที่เหลือเราจะหาขวดมาใส่ ทำต่อนะครับ ตัวนี้ก็ได้เยอะ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองกับขวดใหญ่ด้วยนะครับ การทำขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ พวกเราก็สามารถทำเองไว้รดต้นไม้ที่บ้านไม่ต้องไปหาซื้อนะครับ จากวัตถุดิบง่ายๆ ในบ้านของเราเองนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่อง free เกษตรก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ